เอาแล้ว มาจ้า มาจ้าลูกเพจจ้าเดี๋ยวรอลูกเพจเข้ามาก่อนนะคะ กลับมาอีกหนึ่งรอบ อ่ะ สวัสดีลูกเพจสองท่านนะคะ ยี่สิบลูกสุดท้ายของหมอนทองปราจีนวันนี้นะคะ ใคร อยากสั่งซื้อรีบด่วนรีบด่วน สวัสดีลูกเพจอีจันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คนนะคะใครที่พลาดไปรษณีย์ปะ
ไม่ใช่พ่อ
อ๋อพอใครที่พลาดหมอนทองปราจีนนะคะที่ยังไม่ได้สั่งซื้อเราไปในรอบนี้นะคะรีบด่วนเลยยี่สิบลูกสุดท้ายสั่งซื้อได้ทาง ไลน์ แอดนะคะที่แอดมินโพสต์ไว้ นะคะในแคปชั่นสวัสดีค่ะคุณบันทิตาทุเรียนค่ะโอเคใช่ค่ะทุเรียนค่ะสนใจนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้เลยคุณปางคุณปางรับกี่ลูกนะคะ คุณปางรับกี่ลูกจ้างแอดมินหน่อยจ้าแอดมินลืมออเดอร์ไปแล้วสวัสดีสามร้อย แปดสามร้อยแปดสิบกว่าคนนะคะลูกเพจ ไปต่อไม่รอแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปเอาลูกที่สามารถส่งต่อได้นะคะมาให้กับลูกเพจเพราะว่าทุเรียนปลาจีนตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงกลางฤดูและถ้าสมมุติว่า ถัดจากเนี้ยไปสักประมาณปลายปลายมิปลายมิถุนาเนี่ยทุเรียนจะเริ่มหมดแล้วคุณมะปางสองลูกค่ะพี่เอ คุณมะปางสองลูกส่งที่อีจันนะคะคุณมะปางสองลูกค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ มาจากลูกเพจเดี๋ยวเรา ขออนุญาต มีมีดไหมตรงนั้นอะ พี่พี่ฟังถือให้น้องก้าหน่อยอะมาเดี๋ยวก่อนที่จะไปลงสวนนะน้องขอปอกให้ดูเนื้อสำหรับลูกเพจที่เข้ามาใหม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอปักปักขายไลน์แอดแป๊บนึงสำหรับลูกเพจที่เข้ามาแล้วอยากสั่งซื้อกับอีจันนะคะเดี๋ยวอีจันปักไลน์แอดให้นะคะ
เดี๋ยวรอไลน์แอดนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้ก็คือล็อตแรกของเราเนี่ยหมดเกลี้ยงแล้วนะจ๊ะ หมด
ร้อยลูก
ร้อยลูกหมดไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปบอกให้คุณลุง ตัดคุณพ่อเอาคุณพ่อ
พ่อ
คุณพ่อตัดเพิ่ม นี่
นะคะรอบทุเรียนรอบนี้เนี่ยจะทานได้ประมาณวันพุธก็คือส่งปุ๊บทานได้เลยหรือไม่ก็วันพฤหัสเจาะสามเหลี่ยมดูเนื้อก่อนอย่างนี้นะคะ
นี่นี่นี่ลูกนี้เราเจาะไปละ
นี่ อย่างเงี้ยเราเจาะสามเหลี่ยมดูแล้วนะคะดูเนื้อของหมอนทองปราจีนเหลืองไม่ไหวเหลืองอลังการลูกเพจอันเนี้ยยังแข็งอยู่หนูก็เลยยังไม่กินหนูปิดจุกไว้ก่อนบางคนเนี่ยเขาก็จะเอาไม้จิ้มฟันนะคะเสียบทิ้งไว้แล้วก็ไว้คืนหนึ่งก็คือสุกเลยรับประทานได้เลย ของสวนเราเนี่ยของสวนผู้พันชัดนะคะ เราจะไม่ใช้สารเคมีไม่บ่มด้วยยาหรือไม่บ่มด้วยการป้ายยาอะไรใดๆทั้งสิ้น เป็นการสุกแบบธรรมชาติ ถ้าลูกเพจสั่งซื้อไปแล้ว แล้วบางภูสมมติแกะภูนี้ไปแล้วมันยังไม่สุก ปิดภูทิ้งไว้แล้ววางไว้นะ อีกวันหนึ่งสุกทานได้นะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวหนู อ่ะหนูลืมปักหมุด แป๊บหนึ่งนะคะ ลูกเพจ
เดี๋ยวรอกันก่อนนะจ๊ะ นี่ก็หนึ่งลูก น้ำหนักก็ประมาณประมาณนี้เนาะพี่เอเนาะประมาณสองโลกว่าสองกว่า
ประมาณสองกว่าลูกใหญ่นะ
ลูกใหญ่อยู่นะ
ทุเรียนปลาจีนคือลูกใหญ่
แล้วประเด็นคือพอเอามาบ่มไว้อะมันก็จะคายน้ำออกด้วยแล้วมันก็จะได้น้ำหนักที่แบบจริงๆอะ
ใช่
อ่ะ
มันจะเบาเนี่ย มันจะเบาแต่ลูกใหญ่มาก
จะเบา
ลูกเพจถามว่ากิโลกรัมละเท่าไหร่คะ
ลูกใหญ่
สองร้อยห้าสิบบาท
พี่เอ สองร้อย
กิโลละสองร้อยห้าสิบบาทจ้า
กิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาท ทุเรียนทุกลูกที่รับจากอีจันไป เป็นหนอน อะไรนะอ่อน
อ่อนเน่า
อ่อน
เน่า ไส้เน่าเรารับเคลมทุกกรณีเคลมให้ทุกลูกตามน้ำหนักที่ลูกค้าสั่ง แต่ถ้าลูกค้าปอกทุเรียนก่อนตามวันที่เรากำหนดไปให้แล้วแกะมาแล้วบอกทุเรียนอ่อนทำไมแข็งแบบนั้นอีจันไม่รับเคลมนะคะ เพราะว่าคุณพี่แกะก่อนนะคะ
ก็คือทุกเอ่อทุกการสั่งของเราก็คือสามารถที่จะมีประกันเคลมไว้
อ่ะมา ทุกลูก เคลมหมด ประกันเคลมเหมือนกันที่ซื้อประกันชีวิต
พี่กาปักหมุดยัง
ปักหมดแล้วค่ะ
นี่คุณเอกาก็ปอกเก่งไปเลย
เหมือน พี่ซื้อทุเรียนเหมือนพี่ซื้อประกันชีวิต ราคาอาจจะสูงนิดนึง แต่ว่าได้กินทุเรียนคุณภาพดีที่สำคัญส่วนนี้ ปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีนะคะ ยี่สิบ ลูกสุดท้ายอุ้ย
อุ้ย ดีสวย
ปุริเย่ปุริปัง
ปังมากอุ้มอูมอุ้มอูมมากสีนวล
ไม่รู้พูดจาอะไรอุมอุมเนี่ย อย่างเงี้ย สีนวลเนื้อแห้งเปิดดู
สีนวลหมาเดียว
นี่
นี่
เม็ดอะไรจ๊ะ
คือดูดูเม็ดคุณเอก้าเม็ดก็น้อยด้วยเนาะ
ใช่เม็ดน้อยเม็ดเล็กมากค่ะ
คือด้วยความที่ดูดูตรงนี้นะมันจะเห็นถึงความเป็นคิมมี่ปกติเหมือนอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นทุเรียนหมอนทองปกติก็จะมีความเป็นใยเป็นเส้นๆแต่อันเนี้ย
ใช่ดูเนื้อ เส้นๆมีความเป็นใยๆเออ หมอนทองปลาจีนเป็นอีกทุเรียนอันหนึ่งที่ไม่มีเส้นใยเหมือนกันเส้นใยน้อยมากคล้ายๆปลาละอูเลยนะเออแต่ว่า
เออ ถูก ถูกต้อง ใช่
character รสชาติมันแตกต่างกันนิดนึง
แล้วก็ของเขาก็จะไม่ไม่ไม่ได้เป็นภูที่ใหญ่มาก กำลังดีไหม
กำลังดี อันนี้เนื้อนุ่ม
เนื้อนุ่มเลย
คนที่ชอบเนื้อนุ่ม
แต่ลูกค้าที่สั่งทุเรียนกับอีจันไปว่าในเอกสารอะวันกินวันแรกอะคือวันกรอบนอกนุ่มในลองผ่าสามเหลี่ยมผ่าสามเหลี่ยม
ใครชอบกรอบนอกนุ่มในก็ตามที่เอกสารที่เรา ใส่ไปให้แต่ใครที่ชอบนุ่มๆหน่อยก็รอไปอีกสักหนึ่งวัน
ใช่แล้ว สั่งซื้อนะคะ ลูกเพจขาไลน์แอดที่หนูเอก้าปักหมุดให้ตรงนี้นะคะ สั่งซื้อได้เลยทีมแอดมิน standby อยู่นะคะ สั่งปุ๊บโอนเลยจัดส่งวันนี้รอบสี่โมงเย็นกรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดใกล้เคียงปราจีนบุรีหนึ่งวันถึงถ้าจังหวัดอื่นๆไม่เกินสองวันก็ถึงนะคะ
เมื่อกี้เราไปส่งกันมาแล้วค่ะล็อตแรก
ไปส่งมาแล้วล็อตหนึ่ง
สามสิบกว่ากล่อง หนึ่งเท่าไหร่นะร้อยลูกปะทั้งหมด
สามสิบเอ็ดออเดอร์ประมาณเจ็ดสิบลูกแล้วก็อันนี้อีกประมาณเกือบสิบออเดอร์ประมาณสามสิบลูก
เจ็ดสิบลูก ใช่ นู่นไง เราก็เตรียมไว้ตรงนู้นแล
นะคะ
อร่อย้แซ่บอ่ะเดี๋ยวผ่าให้ดูอีกพูนึงแล้วกัน
ว อ่ะอ่ะอ่ะมา เหมือนหิวอีกแล้วนะคะ
ประเด็นคือหิวอะ
ไปส่งไปรษณีย์มาแล้วหิวอ่ะ
อารมณ์หิวอีกแล้วค่ะ เอก้ากำลังหิวอีกแล้วค่ะ
โอเคค่ะลูกเพจ
เดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ยผู้หญิงก็แกะได้ทุเรียนตอนนี้คือแกะง่าย
ใช่ อย่าเข้ามาป่วนเอก้านะคะเดี๋ยวนะคะ
แต่นี่ไง
นะคะใครอย่าเข้ามาป่วนเอก้านะคะเดี๋ยวจะโดนนะคะ
เห็นมีดในมือไหมคะ
เห็นมีดไหมคะลูกเพจ มาค่ะลูกเพจเนื้อดีๆจุกๆนะคะ ของเราเนี่ยเราตัดแก่ประมาณแปดสิบห้าเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทุเรียนทุกลูกก็จะแบบเนื้อเหลือง
ดูดิ ดีมาก
แล้วก็
สวยมาก
แก่ อร่อยเนื้อละมุนครีมมี่พ่อเอาอีกยี่สิบลูกนะคะ
นี่เห็นไหมทำไปก็สั่งไปค่ะ
กำลังไปตัดแล้ว
นี่
อีกยี่สิบลูกอ่ะ
เดี๋ยวเข้าสวนแป๊บ
ให้เบลเล่าหน่อยเดี๋ยวลูกเพจไม่เชื่อหนูลูกเพจเขาบอกว่าบางทีมันทำไมมันแพงจังอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะพี่เอฝากฝากฝากเล่าเดี๋ยวฟังจะแอบถามอีกไหนกัน
มันพงมันแพงหันมาให้หนู
เอกคะขอขอเช็คห้าหนึ่งลูกค่ะ
มันหันมา
อะไร
อันนี้
ไม่ไม่ให้ให้ให้ลูกเพจดูไซส์ดีกว่าเพราะว่า
อ่ะ อ่ะให้ลูกเพจดูไซส์
อ่ะมีบางคนสงสัยว่าแบบว่าทำไมลูกมันเล็กจัง
อ่า อ่ะดู
อันนี้ลูกขนาดนี้นะนี่ลูกขนาดนี้นะดูดูมือนะนี่อันเนี้ยอยู่แค่สองโลสอง
อืม อืม
ซึ่งถ้าเป็นหมอนทองทั่วไปอ่ะลูกนี้จะตกประมาณสามโลแต่ด้วย
เดี๋ยวต้องเข้าใกล้เดี๋ยวเขา
อืม
แบบว่าอย่างที่เราบอกคือตัดเสร็จแล้วเราปล่อยมันคายน้ำ
อืมมันแห้ง
อ่ามันจะแห้งน้ำหนักมันก็เลยจะเบา ถ้าถ้าดูจริงๆอ่ะเปลือกเนี่ยเปลือกแทบไม่มีน้ำหนักเลยเท่ากับว่าคุณซื้อในราคาที่คุณซื้อเนื้อไป
บาง ดูดิ
เนาะ
พี่ดูเนื้อดิ
เนี่ยเนี่ยแบบลูกไก่ชอบทำว่าลูกเล็กจังแต่ดูดูนี่ลูกขนาดนี้
บอกบอกเอกลักษณ์ของหมอนทองปลาจีนหน่อยเดี๋ยวบางคนได้รับสินค้าไปบอกทำไมมันบิดมันเบี้ยวภูมันแบ้วมันเบี้ยวจังเลยมันแบ้วมันเบี้ยว
แก้ว คืออย่างนี้หมอนทองของปลาจีนเนี่ยเราอ่ะจะเป็นหมอนทองที่เหมือนกับโตตามธรรมชาตินะแล้วเราก็จะใช้ในวิธีการดูเนี่ยดูแลดูแลมันแบบธรรมชาติคือมันจะไปทางไหนก็แล้วแต่มันเลยแหละแต่ทีนี้เนี่ยเห็นไหมว่ามันจะมีตั้งแต่ภูป้อมป้อมอย่างนี้แล้วก็เป็นภูเต็ม
อืม อืม
นี่
อืม
เนื้อที่ออกมาก็อย่างที่ที่เราเห็นก็คือ
ค่ะ
ก็คือลูกนี้แหละเมื่อกี้นี่
มันจะเป็นอย่างนี้เลยนี่อ่า
อืม
นี่นี่ก็คือลูกเดียวกัน
มีเนื้อเดียวกันเห็นไหมมันก็จะหวานกรอบหน่อยนิดๆเนื้อนุ่มอ่า
เนี่ย อันนี้เนื้อนุ่มลูกนี้เนื้อนุ่ม นะลูกนี้เนื้อนุ่ม
ใช่ค่ะ
บอกวิธีการเจาะอะไรดมดูดมหน่อยลูกเพจที่ได้สินค้าไปแล้วคุณพี่
อันดับแรกพอได้มาปั๊บเนี่ยดมก่อน มีกลิ่นหรือเปล่าเนาะสมมติว่าเริ่มมีกลิ่นแล้ว ให้ให้ปอกเป็นสามเหลี่ยม
แบบนี้ลูกนี้คุณพี่
อ่า
นี่นี่ฝั่งนี้พี่เอ
นี่นี่สามเหลี่ยมจับแบบนี้แต่มีใครไม่รู้แงะไปแล้วค่ะ
ฝั่งนี้ นี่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 สามเหลี่ยม
นี่สามเหลี่ยมแบบนี้แวบ
แบตตุริเย่แล้ว
นี่
แบบนี้
เพื่อเช็คเนื้อแล้วเราก็จับตึ๊บอุ้ยถ้ามันยังแข็งอยู่ปิดแล้วก็เอาไม้จิ้มฟันเสียบแล้วก็รอไปสักอีกวันสองวันแล้วก็มาเปิดใหม่นี่แล้วก็จับดูนะคะเช็คเนื้อได้
ปิดเอาไม้จิ้มฟันเสียบ อืม
อย่าพึ่งถ้ามันยังไม่มีกลิ่นหรือว่ามันยังไงหรือแบบว่าดูแล้วมันยังแบบไม่ได้กลิ่นอะไรเลยเนี่ยอย่าเพิ่งไปปอกเลยให้เช็คเนื้อโดยวิธีการสามเหลี่ยมพอ
อืม แบบนี้นะคะ
ค่ะ เพราะว่าถ้าปิดไว้แล้วเนี่ยมันก็จะยังสุกได้
ใช่
นะแต่ถ้าปอกออกมาแบบนี้แล้วก็ไม่สุกแล้วนะ
ตุยดีเย่ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ไปต่อแล้วเราสังเกตที่ปิงตรงนี้ ถ้าปิงทุเรียนสุกเนี่ยก็คือสุกแล้วเนี่ยสังเกตตรงเนี้ยสังเกตตรงปิงเนี่ยลูกเพจจ๋า
อ่า นี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดูปิงสุก นี่อันนี้ อันนี้คือวิธีการดูว่าปิงมันสุกแล้วนี่อันนี้จะเอ๋อย่างนี้เลยอย่างเงี้ยคือลูกที่สุกเนื้อก็จะแบบว่านิ่มกำลังกิน
อืม อื ม อันนี้นิ่มเลยนิ่มนะนุ่มนิ่มนะเนื้อนุ่มนิ่มไม่กรอบนอกนุ่มในนะ
อ่าใช่ นุ่มนิ่มนะ ถูกต้องถ้าเป็นแบบนี้แล้วไม่กรอบนอกนุ่มในนะใส่กลับคืน
แล้วดูลูกดิ เหมือนกัน ปุ๊กปิ๊กป๊อกแป๊กไม่กลมไม่อะไรอย่างเงี้ย
ปุ๊กปิ๊กเอ อ ไม่กลมแต่ว่ามีภู
มีภูภูเต็ม
ภูเต็มภูเต็มแต่ภู
ภูเต็มแต่บางภูอาจจะมีเป็นภูเดี่ยวหรืออะไรต้องบอกมันเป็นทุเรียนที่ปลูกแบบธรรมชาติให้ธรรมชาติเขาหล่อเลี้ยงมันก็เลย
ภูเดียว ใช่ ให้ธรรมชาติดูแล
เออให้ธรรมชาติดูแลมันก็เลยจะออกมาแบบรูปทรงไม่ได้สวยไม่ได้แบบประดิษฐ์ประดอยเหมือนการใส่พวกสารเคมีใส่ยาฆ่าแมลงเข้าไปหรือใส่ปุ๋ยที่มันเป็นปุ๋ยสารเคมีถ้าเป็นแบบนั้นนะลูกมันจะกลมสวยเหมือนกันทั้งสวนนะอันนี้อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะขอชาร์จบ้างค่ะแบตหมดแล้ว
ใช่ โอ้ขนลุก
โอเคเดี๋ยวไปกันที่สวนต่อค่ะลูกเพจ
ใช่ค่ะไปดู
เดี๋ยวดูไปรษณีย์ด้วยนะว่ามารับสินค้าหรือยังอ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะพี่ชัดหรือว่าพ่อชัดของเราเนี่ยกำลังจะไปตัดทุเรียนที่ต้นมาอีกหนึ่งรอบนะคะคืออย่างรอบนี้เนี่ยเราจะตัดแบบแก่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเพื่อส่งต่อให้กับลูกเพจนะคะเพราะว่า ถ้าบ่มแล้วมันจะไม่ทันนะคะใครเคยกินทุเรียนปลาจีนบ้างที่ไม่ได้ซื้อกับอีจันก็ได้คือกินที่ปลาจีนเนี่ยแล้วมันมันประทับจิตประทับใจเล่าให้อีจันฟังหน่อยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนี่นะคะคุณพ่อก็กำลังขึ้นไปนะคะอู้ สูงปรี๊ดนี่
สูงมาก
เป็นต้นเดิมเพราะว่าต้นนี้เนี่ยก็คือเป็นต้นที่จะค่อนข้างแก่แล้วนะคะแล้วก็จะเป็นต้นที่สามารถรับประทานได้แต่ก็ต้องขึ้นไปปีนแล้วก็เคาะดูทุกลูกนะไม่ใช่ว่าแบบนี่นี่นี่โอ้โหลูกนี้สวยอะคุณฟางถือให้ดูหน่อยดิ
อุ้ยแป๊บนึงนะ
<laughs> คุณฟางถือลูกนี้
แล้วคือ ลูกอ่ะ มันดูเล็กนะ แต่จริงๆมันใหญ่
มันแน่นหนักอุ้ยมันหนักแน่นนะ
คือไม่ลูกลูกตอนเนี้ย ที่แบบเพิ่งลงมาจากต้นเนี่ย
อืม
น้ำหนักมันเยอะกว่าลูกที่ปล่อยคายน้ำจริงๆอะ
ใช่ลูกที่ปล่อยคายน้ำแต่
เพราะว่าตอนที่เรายกอะมันเบาแต่อันนี้มันหนัก
แต่อย่างเงี้ยมันเป็นแก่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมันก็น้ำหนักก็หนัก
มันก็จะน้ำหนักมันก็จะได้
อ่ามันก็จะได้แล้วนะคะอันนี้ก็นี่อย่างนี้ก็ลูกใหญ่ดู
สวย
ลูกสวยลูกเขาเรียกว่าอะไรนะมีภูแต่ลูกไม่สวยทุเรียนปลาจีนเนี่ยนะคะนี่เลย นี่นะคะนี่คุณพ่อพ่อชัดของเรานี่กำลังห้อยทุเรียนลงมานะคะให้กับลูกเพจอีจัน ใครที่สนใจนะคะลูกเพจขาสำหรับราคาทุเรียนหมอนทองปราจีนนะคะอีจันนะคะขายที่ราคา สอง ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ราคากิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท รับประกันเนื้อทุกลูก หากลูกเพจที่สั่งซื้อไปแล้ว ทุเรียนมีหนอนอ่อน ไส้ล้มไส้เน่า จืดถ่ายวิดีโอนะคะ กลับมาเคลมสินค้ากับอีจัน สั่งซื้อช่องทางไหนเคลมช่องทางนั้น เราเคลมทุเรียนทุกลูกนะคะ เหมือนลูกค้าซื้อประกันชีวิตเลย ซื้อแล้วเป็นอะไรเราก็คือเคลมสินค้าให้นะคะ ทุกลูกเราเคลมให้แบบไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ถ้าทุเรียนมีปัญหาไม่ว่าจะค่าจัดส่งก็ไม่เสียอะไรเลยนะคะสำหรับใครที่สั่งซื้อทุเรียนกับอีจันนะคะ นี่เลยหมอนทองปราจีนสดๆจากสวนสดๆแท้ๆนะคะ หลายๆคนบอกว่าเออไปเอาทุเรียนที่อื่นมาย้อมมงย้อมแมวหรือเปล่าไม่มีนะ อันนี้เรามาลงสวนตัดกันแบบสดๆเลยนะคะ แล้วก็ส่งต่อให้กับลูกเพจจะส่งสั่งซื้อวันนี้ส่งวันนี้ตัดสดเลย แล้วก็ไปรษณีย์ก็มารับสินค้านะคะ ถึงที่ของเราเลย ลูกเพจจะได้กินทุเรียนที่สดๆใหม่ๆจากต้นแน่นอนนะคะ โอ้มุมนี้แสงสวยมากลูกเพจค่ะ ดู โอ้มุมนี้สวยมากค่ะ ดูพ่อนะคะเนี่ยพี่ชัดหรือว่าพ่อชัดของเราเนี่ยก็จะขึ้นมาเวลาที่เรามีออเดอร์ทุเรียนมาใช่ไหมไม่ว่าจะจากเพจอีจันหรือลูกค้าที่เข้ามาที่สวนเนี่ยพ่อชัดก็จะมาเลือกทุเรียนที่แก่พร้อมจะส่งต่อให้กับลูกเพจแบบนี้ขึ้นมาเลือกเองกับมือ ทุกลูกที่อยู่บนต้นเนี่ยพ่อชัดนะคะก็จะเคาะก่อนว่าสามารถกินได้แล้วหรือยังกินได้ตอนไหนนะคะ ก็ค่อยส่งต่อให้กับลูกค้า ลูกสวยมากๆนะคะ ลูกเพจที่สนใจสั่งซื้อได้ผ่านทาง ไลน์ แอดนะคะ ที่เอก้าปักหมุดให้ด้านล่างหรือในคอมเมนต์นะคะ รวมไปถึงบนโพสต์ก็มีลิงก์ ไลน์ แอดอยู่ลูกค้าที่สนใจรีบสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ทีมงานพร้อมแพ็คใส่กล่องส่งสินค้าวันนี้ หนึ่งถึงสอง วันได้รับสินค้าแน่นอนนะคะสำหรับหมอนทองปราจีนใครสนใจรีบกดลิงก์ ไลน์ แอดแล้วเข้าไปสั่งจองได้เลยนะคะ ตอนนี้ยังมีอยู่ ยี่สิบ ลูกสุดท้ายนะคะ ของวันนี้แล้วก็หมดและ แล้วก็จะเว้นไปอีกสักประมาณ สี่ห้า วันนะคะ ถึงทุเรียนจะสุกพร้อมส่ง เดี๋ยวเราจะมาเปิดโพสต์อีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจหมอนทองปราจีนนะคะ นี่ หรือลูกค้าที่อยากจะมาสวนเนาะแล้วอยากมาเจอผู้พันชัดอยากมาเดินเที่ยวชมบรรยากาศสวนทุเรียนนะคะ ก็สามารถมาได้นะคะ อยู่ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองปราจีนบุรีอ่ะนี่นี่นี่เห็นไหมทุเรียนหย่อนลงมาเลยนี่ ดูค่ะ
สดใหม่แน่นอน
สดใหม่ๆแน่นอน
สดใหม่แน่นอน
นี่
ยังกลัวอยู่เลยว่าจะหล่นลงมาใส่หัวบ้างหรือเปล่ามันสดขนาดเนี้ย
จริง มันสดมากดูจาก ลูก
ตอนนี้ไม่กลัวหรอกทุเรียนกลัว
จริงกลัวมีดพ่อชัดเนี่ยจะเกี่ยวลงมาหาพวกเรา อ่ะโอเคนะคะสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อไปแล้วได้รับทุเรียนแล้วรีวิวให้จันบ้างนะรสชาติเป็นยังไงบ้างอร่อยถูกใจกันบ้างหรือเปล่าแต่ขออนุญาตบอกก่อนว่ารูปลักษณ์ของหมอนทองปลาจีนเนี่ยที่เขาเป็นเอกลักษณ์เลยก็คือรูปทรงเขาจะไม่ได้สวยเหมือนทุเรียนชนิดอื่นๆภูเขาจะบิดจะเบี้ยวแต่มีเนื้อทุกภูต้องบอกแบบนี้นะคะเนี่ยอะอย่างลูกเนี้ย
สุกแล้วลูกนั้นอะ
อย่างเงี้ยลูกเนี้ยสุกแบบสุกพร้อมกินแต่แบบเนี้ยเราก็จะไม่ได้ส่งให้ลูกเพจนะเพราะว่าหนึ่งลูกมันมันแทบอันนี้มันมีภูอยู่แค่ประมาณสามภูเล็กๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ส่งนะคะเราคัดออกส่วนลูกใหญ่ๆแบบเนี้ยเราก็ถึงจะคัดส่งให้กับลูกเพจนี่เลยนะคะแบบนี้ ดูอันเนี้ยเขาสุกสุกคาต้นเลยแบบเนี้ย อันนี้คือสุกคาต้น มันก็จะแตกแบบนี้เลย นี่นะคะอุ้ยมีอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเย็บก่อนเอานี้เข้าไปอ่ะอย่างเงี้ยอ่ะอย่างนี้ก็จะ อันนี้มีเม็ดอะไรอยู่ด้วยอ่ะอย่างเงี้ยพวกตกเกรดตกไซส์แบบเนี้ยเราก็จะไม่ได้ส่งไปอ่ะแต่อย่างลูกใหญ่ๆแบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหม
สุกแล้วเหรอลูกนี้
เนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยสุกแล้วอันนี้แก่จัดสุกอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้ส่งไปให้ลูกเพจนะคะเพราะว่ามันมันสุกเกินเดี๋ยวกว่าจะไปรอสินค้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสุกเกินไปนะคะลูกเพจจ๋าอ่ะ โอเค อันนี้ไม่สุกเนาะอันนี้ได้เดี๋ยวขอดมสิ อย่างเงี้ยอะอย่างเงี้ยมีกลิ่นแล้ว ลองดมค่ะ
อืมอ่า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 
อ่ะมีกลิ่นหอมคือมันสุกแล้วพ่อเดี๋ยวอันสุกพ่อแยกให้นะ แยกให้ไม่ส่งไม่ส่งไปนะคะ ลูกสุกลูกสุกไม่ส่งนะอย่างนี้ลูกนี้สวยอ้วนปล้อม หน้าอีส
นานๆทีจะเจอ
เออนานๆทีจะเจอต้นหนึ่งจะมีประมาณสิบลูกจากห้าสิบลูก สวัสดีลูกเพจที่เข้ามาใหม่นะคะใครที่กำลังดู Live นี้อยู่นะคะตอนนี้อีจันนะคะและทีมงานเราอยู่กันที่สวนทุเรียนผู้พันชัดจังหวัดปราจีนบุรีนะคะซึ่งอยู่ที่ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองปราจีนบุรีเนาะวันนี้เราทีมงานเนี่ยบุกกันมาถึงที่สวนเพื่อมาตัดทุเรียนที่ลูกเพจสั่งจองไว้ก็คือหมอนทองปราจีนเนี่ยมาตัดสดๆกันจากต้นจากสวนแบบนี้นะคะแล้วก็ส่งให้กับลูกเพจถึงหน้าบ้านเพียงแค่รอรับความอร่อยเท่านั้นเองนะ
ไม่สดไม่มา
ไม่สดไม่มาเราก็ไม่ให้พ่อตัดส่งไปให้ที่จันด้วยนะ
ถูกต้องคือเราต้องเห็นว่ามาจากต้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องมาเห็นว่า เออจากปราจีนจริงๆไม่ย้อมแมวหรืออะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าสวนผู้พันชัดบอกเลยว่ารับประกันเนื้อดีทุกลูกแล้วก็ดูแลอย่างดีมีความแบบประณีตประนอมแบบมากๆนะคะสำหรับใครที่ได้กินเนี่ยรับรองว่าติดใจทุกคนนี่เลย นี่
แล้วเราก็สบายใจ
ใช่เราก็สบายใจ
คือของแท้น่ะ ของแท้ยังไงมันก็มันก็คือของแท้เออ
มันก็ของแท้คือเราก็อยากให้ลูกเพจได้กินของแท้ได้กินของดีเรากินอันไหนแล้วเรารู้สึกว่าอร่อยเราก็อยากส่งต่อให้ทุกคนได้อร่อยเหมือนกับเราเนาะลูกเพจที่เข้ามาใหม่นะคะใครที่สนใจทุเรียนปลาจีนบุรีนะคะอันนี้เป็นสายพันธุ์หมอนทองสั่งซื้อกับอีจันนะคะได้ที่
ถูกต้อง
ไลน์ แอดที่เอก้าปักหมุดให้นะคะใต้คอมเมนต์ราคากิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาทไม่รวมค่าจัดส่งนะคะรายละเอียดสามารถทัก ไลน์ แอดเข้าไปถามน้องแอดมินได้เลยจะส่งวันนี้โอนเงินเดี๋ยวนี้จะส่งวันนี้ได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นการสั่งจองลูกเพจก็สั่งจองล่วงหน้าและจ่ายเงินมัดจำไว้ก่อนนะคะและเดี๋ยววันที่รอบที่ทุเรียนสุกทีมงานก็จะลงมาตัดอีกหนึ่งรอบสามารถสั่งจองได้เหมือนกันสำหรับคนที่ยังไม่สะดวกโอนวันนี้ส่วนใครที่สะดวกโอนวันนี้ก็จะได้รับสินค้าภายในพรุ่งนี้ไม่เกินวันพุธนะคะก็ได้แล้ววันนี้จันทร์อังคารโอเคค่ะนี่เลยนะคะตัดสดๆจากสวนเลยคุณฟางเป็นไง
เจ้าของสวน เจ้าของสวนตัดเองด้วยดูแลต้นต่อต้นเลยคือแบบ
จริง คือพ่อชัดบอกว่าจะไม่ให้ใครอ่ะเข้ามาตัดนะเพราะว่าคนที่ตัดอ่ะพ่อพ่อไม่ไว้ใจบอกว่าไม่รู้เขาดูทุเรียนได้ไหมเขาโอเคหรือเปล่าคือทุกอย่างทำเองตั้งแต่ปลูกดูแลตัด
ถูกต้อง คือจริงๆชอบคำที่พ่อชัดบอกแหละว่า พ่อแม่สอนมาว่าให้ปลูกยังไงก็ทำอย่างนั้นก็คือ
ทำอย่างนั้น
ไม่ไม่มีเคมี
ใช่
คือมันมันมันดีตรงนี้แหละ
ใช่มันแบบไม่มีเคมีไม่ใช้สารเคมีแต่ว่าตอนนี้แอดมินกลัวพ่อชัดตกลงมามากดูดู
สูงไปเรื่อยๆแล้วค่ะ
สูงปรีสูงปราดดูดูดูนี่ต้น
สูงอะไรขนาดนั้นก่อนพ่อ
ประมาณกี่เมตรอะคุณฟางต้นเนี้ยเดี๋ยวให้ลูกเพจพาให้ดู
โอ้ยตายแล้วถ้าถามฉันประเมินเรื่อง
ฉันให้ดูเนี่ยดูจากลำต้นโอ้โอ้พ่อใจเย็นค่ะพ่อขา
แบบนี้ โอ้โอ้ตาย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 โอ้โอ้ พ่อต้นนี้สูงเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่ อะ ต้นนี้สูงประมาณเท่าไหร่ เจ็ดเมตรว่ะ
เจ็ดเมตรนี่อะทุเรียนกำลังส่งลงมาแล้วค่ะ
เจ็ดแปดเมตร
เจ็ดแปดเมตรตอนนี้พ่อชัดปีนขึ้นไปเพื่อ
ปกติเราจะเห็นการส่งทุเรียนโดยการที่แบบเอาผ้ารับ
เอาผ้ารับ
อันนี้คือหนึ่งคนก็ทำได้
หนึ่งคนก็ทำได้ไอ้ทุเรียนแบบที่เอาผ้ารับคือเราต้องมีคนมารับข้างล่างแต่อย่างที่พ่อบอกไงว่าพ่อทำสวนคนเดียวเป็นการทำสวนเดี่ยว
ใช่ถูก คือไม่ไม่ยอมให้ใครได้มามาเห็นอะไรของเขาเลยน่ะ
ถูกไม่ใช่ว่าห่วงไม่ใช่ว่าห่วงเขาเลยนะไม่ได้ห่วงวิธีห่วงวิชาหรืออะไรแบบนี้นะแต่ใครก็ทำไม่ถูกใจเหมือนพ่อ
ถูกต้อง
พ่อปลูกเขามาดูแลเขามาอะไรเขามาพ่อก็เลยบอกว่าขออนุญาตทำเองทุกขั้นตอนเคาะทุเรียนเนี่ยทุเรียนทุกต้นที่อยู่ที่อยู่ต้นเนี้ยพ่อต้องขึ้นไปเคาะทุกลูกเพื่อดูว่าน้องกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพร้อมตัดส่งแล้วไหมอะไรแบบเนี้ยนะคะลูกเพจนี่มันเป็นความประณีตของชาวสวนคนหนึ่งที่อยากจะส่งต่อของดีให้กับให้กับคนลูกค้าได้กินอ่ะเออแล้วอีจันเห็นแล้วอีจันก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบนี่แหละมันเป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนได้ลองทานอะค่ะ
คือมันมีเยอะมากทุเรียนมี
จริง
ร้อยพันสวน แต่ใครจะไปรู้ว่าแบบ ส่วนที่เราเลือกเนี่ยคือพรีเมียมแล้วล่ะ
ถูกมันเป็นความแบบมันทัดใจอะเนาะเหมือนมันเจอแล้วมันเออมันเจอแล้วแบบทัดใจกับพ่อมากแล้วพ่อใส่ใจทุกรายละเอียดทุกขั้นตอนบางคนเขาอาจจะตัดทุเรียนมาแบบนี้แล้วพร้อมขายเลยก็ได้ไม่จำเป็นต้องเอาไปบ่มเพื่อให้ให้กิโลมันลดลงแต่ว่าพ่อบอกว่าต้องบ่มเพื่อให้ลูกเพให้ลูกค้าที่ได้ไปเนี่ยจะได้ได้ทุเรียนเนื้อดีที่เขาบ่มแล้วมันจะได้เม็ดอร่อยอะได้เนื้อที่ดีแต่สิ่งที่จะขาดทุนก็คือพ่อจะขาดทุนน้ำหนักแล้วก็กิโลกรัมไปแต่พ่อบอกไม่แคร์อยากให้ทุกคนได้กินของอร่อยแค่นั้นเองนะอันนี้คืออันนี้คือสิ่งที่ที่มาจากชาวสวนจริงๆนะเราก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองกินของดีแล้วก็ได้สนับสนุนชาวสวนแบบแบบตัวจริงเสียงจริงนะคะอ่าส่วนใครอยากมาเที่ยวสวนผู้พันชัดหรือว่าพ่อชัดของเราก็แวะมาได้นะคะตำบลท่าพระ
มันมันใส่ใจ พ่อเอง ได้กินของดี
อำเภอเมืองปราจีนบุรีส่วนตอนนี้ใครอยากกินเลยไม่อยากขับรถมาปราจีนกด ไลน์ แอดเข้าไปสั่งซื้อกับอีจันตอนนี้เหลือยี่สิบลูกไม่รู้แอดมินแอดมินตอบไปถึงไหนแล้วคิดว่าน่าจะใกล้หมดแล้วรีบสั่งซื้อนิดนึงแล้วกันสำหรับรอบนี้นะคะลูกเพจคะส่วนเดี๋ยวใครที่พลาดไปใครที่เข้ามาดูไลฟ์ย้อนหลังแล้วแบบอยากกินอดใจไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวหนูจะเปิดจองอีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวน้องเอก้าจะเปิดจองอีกหนึ่งรอบนะคะลูกเพจเดี๋ยวติดตามที่หน้า Facebook นะคะหน้าเพจอีจันแล้วก็อีจันตลาดแตกเนาะนี่ดูพ่อพี่ฟางถ่ายรูปพ่อไว้ให้หน่อยท่านี้คือฉันทัดใจมาก
ก็ คือแล้วล่าสุดคือพ่อก็คือไปนู่น
พ่อก้มมามองกล้องหน่อยค่ะชูสองนิ้วหน่อยชูสองนิ้วอ่า
โอเค โอ้โห
เก๋มาก
คือตอนนี้ฉีกยิ่งกว่าไอ้อะไรเขาเรียกยิมนาสติก
ยิมนาสติกนะ พ่อเคยตกลงมาไหมคะ โอ้โหพ่อไม่เคยตกเลยอย่าทักถ้าทักเนี่ยจะจะตกวันนี้พ่อบอก
อย่าทัก ไม่ทัก
สวัสดีลูกเพจใหม่ด้วยนะคะแล้วก็ทักทายลูกเพจที่ดูอยู่ด้วยนะคะใครอยากจะกินหมอนทองปราจีนแบบสดๆจากสวนจากปราจีนบุรีนะสั่งซื้อกับอีจันได้เลย ไลน์แอดนะคะเอก้าปักหมุดให้ที่คอมเมนต์แล้วสั่งซื้อสั่งจองเข้ามาได้เลยถ้าใครที่อยากกินแบบด่วนๆเราส่งให้วันนี้ลูกเพจสนใจเลือกน้ำหนักโอนเงินปุ๊บเราส่งให้ได้เลยไปรษณีย์นะคะเป็นการส่งแบบ
ไปรษณีย์นู่นมา
อี เอ็ม เอส หนึ่งถึงสอง วันได้รับสินค้าแล้วไม่ต้องกังวลนะคะลูกเพจจะอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ตะวันออกอยู่ตะวันตกกินได้หมดหรือใครที่บอกว่าอยู่ใกล้ๆปราจีนไม่อยากสั่งซื้อไม่อยากเสียค่าส่งก็แวะมาที่สวนก็มาได้เช่นเดียวกันส่วนใครที่อยากสะดวกสบายนะคะแล้วแบบว่าไม่อยากขับรถมาเองกลัวโควิดหรือว่าอยู่ไกลมากอย่างภาคใต้หรือว่าภาคเหนือเนี่ยก็สั่งซื้อกับอีจันนะคะรับประกันว่าเป็นสวนแท้ๆไม่ย้อมแมวไม่ไปเอาทุเรียนจากที่อื่นแล้วบอกว่าเป็นของปราจีนอันนี้เราไม่ทำอยู่แล้วนะคะเพราะว่ามันเป็น มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรวินัยของพ่อค้าแม่ค้าเราเองก็ค้าขายของอีจันนอกจากทำข่าวแล้วเราก็ยังขายของด้วยเรารับประกันว่าเราจะไม่มีทางย้อมแมวให้ลูกเพจแน่นอนนี่พ่อชัดลงมาแล้วจ้า
เราจะทำให้คนทุกภาคได้
กิน
กินผลไม้ดีๆของแต่ละภูมิภาคด้วยคุณเอก้า
อุ้ย ถูก เดี๋ยวปราจีนเสร็จนะเดี๋ยวประมาณยี่สิบมิถุนาเราจะไปต่อกันที่ป่าละอูสาวกหมอนทองป่าละอูตอนนี้ทักทายกันเข้ามาเยอะมากพี่ๆสาวกหมอนทองป่าละอูเดี๋ยวเจอกันยี่สิบมิถุนายนนี้ยี่สิบมิถุนาเนี่ยจะเป็นช่วงช่วงรอยต่อปลาจีนจะหมดพอดีจะปลาจีนเนี่ยจะซาซาเริ่มไม่มีทุเรียนและเราจะไปต่อกันที่หมอนทองป่าละอูนะคะลูกเพจติดตามนะนี่อะคุณพ่อเริ่มขยับมาใกล้ตรงนี้แล้วนะคะอ่ะสำหรับใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะเดี๋ยวหนูพาไปดูสวนอีกหนึ่งรอบสำหรับลูกเพจที่เข้ามาใหม่แล้วเดี๋ยวจะขออนุญาตไปถามแอดมินหน่อยว่าหมดแล้วหรือยังเดี๋ยวอันนี้จะให้พ่อนะคะ
แบบ
อยู่กับพี่ฟางนะคะทีมช่างภาพของเรานะคะนี่เลยเดี๋ยวพาลูกเพจที่เข้ามาใหม่ไปดูสวนกันค่ะสวัสดีลูกเพจที่เข้ามาใหม่นะคะตอนนี้อีจานเราอยู่กันที่สวนทุเรียนปราจีนบุรีนะคะเป็นสวนผู้พันชัดซึ่งที่นี่เนี่ยปลูกทุเรียนเกือบหนึ่งร้อยต้นแล้วก็แต่ละต้นเนี่ยก็จะมีอายุแบบยี่สิบ ปาชนีมาแล้วเหรอคะอ่ะโอเค ไปแล้ว โอเคค่ะ นี่นะคะสำหรับสินค้าของลูกเพจที่สั่งซื้อเข้ามานะคะตอนนี้เราก็จะส่งโดยพี่ๆไปรษณีย์ไทยนะคะจะส่งไวรวดเร็วถึงใจนี่เลยกี่กล่องนับให้ก้าด้วยนะคะรอบสองพี่เอนับให้ก้าด้วย นับกล่องนับกล่อง นี่ค่ะ สินค้าที่จะส่งแล้วนะคะไอ้จัดสินค้าที่แพ็คแล้วเราเตรียมการจัดส่งนะคะนี่พี่ๆจากไปรษณีย์นะคะ มาขน พัสดุไปให้เรานะคะและเดี๋ยวก็จะส่งถึงหน้าบ้านเลยจุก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 นะคะ คุณพี่ปิดกี่โมงอะคะ
หกโมงครับ
หกโมงเย็นใช่ปะ เดี๋ยวเผื่อถ้าหนูมีอีกล็อตนึงหนูขากลับหนูแวะเอาไปได้เนาะ ให้ทันหกนะ
งานพี่ไปถึงทุ่มหนึ่งพอดี
ไปถึงทุ่มหนึ่ง
มาถึงนี่หกโมง
นี่นะคะอ่ะจัดส่งเรียบร้อยสำหรับล็อตแรกส่วนอีกยี่สิบลูกที่จองมาหมดยังเปิดรอบนี้หมดยัง โอเคค่ะอ่ะ โอเคลูกเพจจ๋าเดี๋ยวหนูจะขอลง Live แล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้ยี่สิบลูกหมดแล้วและเดี๋ยวใครที่พลาดไปสำหรับรอบนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยว สิบสาม
สิบสามกล่องใหญ่
สิบสามกล่อง
สามกล่อง
โอเคค่ะ
สิบสามกล่องแล้วกล่องใหญ่หนึ่งกล่องนะ
เป็นสิบสี่เหรอคะหรือว่าสิบสามนับโอเคอ่ะโอเคค่ะลูกเพจตอนนี้เต็มแล้วใครอยากส่วนใครที่ไม่ทันแล้วอยากสั่งจองอยากลองชิมก็
ไม่สิบสามบวกกล่องใหญ่
inbox เข้ามาทาง ไลน์ แอดได้นะคะเดี๋ยวเราเปิดจองไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวรอบส่งเราแจ้งอีกทีเพราะว่าวันตัดเนี่ยมันจะต้องเว้น เว้นไปอีกประมาณสี่วันห้าวันหรือหนึ่งอาทิตย์ขึ้นอยู่กับทุเรียนในแต่ละต้นว่าจะแก่ให้เราสามารถตัดส่งได้เมื่อไหร่นะคะลูกเพจขานี่อ่ะเดี๋ยวก่อนลงไลฟ์เดี๋ยวขอพาดูบรรยากาศที่สวนผู้พันชัดสวยมากเลยนะเนี่ยบรรยากาศยามเย็นนี่คือฟินมากเลยลูกเพจขาแวะมาท่องเที่ยวกันได้นะคะสำหรับใครที่ผ่านมาปราจีนบุรีเนาะไปท่องเที่ยวที่อื่นแล้วก็ขากลับแวะมาซื้อทุเรียนแล้วก็มาเที่ยวชมสวนได้นะคะหรือใครไม่อยากเดินทางมาปราจีนก็สั่งซื้อกับอีจันก็ได้ก็เป็นทุเรียนหมอนทองแบบแบบเป็นของปราจีนแท้ๆตัดสดจากสวนแบบนี้นี่แหละดูสิคะต้นเล็กต้นน้อยนี่ก็มีทุเรียนนะเนี่ย อ่ะโอเคค่ะลูกเพจงั้นเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวลากันไปด้วยบรรยากาศของลูกทุเรียนน่ารักน่ารักตะมุตะมิแบบนี้ละกันนะคะขอบคุณสำหรับลูกเพจที่รับชมนะคะบ๊ายบาย